สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ นะสิ่งที่จะชวนคุยกันในวันนี้นะครับนะคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะก็สังเกตมานานแล้วนะต้องบอกว่าสังเกตมานาน น่าจะหลายสิบปีนะครับ นะผมก็เรียกว่า5สัญญาณแล้วกันนะครับที่บ่งบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่พุทธแท้นะครับ นะถามว่าผมทราบได้อย่างไรนะก็ทราบจากความสังเกต นะสังเกตจากไหนก็ดูจากข่าวสารด้วย ออกไปข้างนอกสังคมนะเจอผู้คนด้วยในชีวิตประจำวัน นะก็มองเห็นนะครับว่าผู้คนในสังคมในชีวิตประจำวันเนี่ย นะใช้ชีวิตกันอย่างไร นะครับฟังจากข้อมูลข่าวสารนะจากช่องทางสื่อสารต่างๆนะทั้ง สื่อกระแสหลักนะครับแล้วก็สื่อทางเลือกนะก็ต้องบอกว่า สิ่งที่สังเกตเห็นนะครับนะสำหรับคนไทยนะซึ่งได้ชื่อว่า เป็นชาวพุทธนะ ซึ่งถ้าดูจากการสำรวจ นะคนไทยนะในประเทศไทยก็นับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะมากกว่า 95% นะครับ และรวมถึง สัญลักษณ์ของประเทศเรานะก็มีเรื่องของวัดวาอาราม นะมีสถานที่ที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ นะซึ่งผู้คนเนี่ย นิยมไปทำบุญนะไปสักการะไปกราบไหว้ นะก็เรียกว่า ถ้า เมืองพุทธเนี่ย นะถ้าโลกใบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเมืองไทยเนี่ย นะเป็นเมืองพุทธนะก็ไม่น่าผิดนะครับเพราะมีคนไทยนะที่ สำรวจมาแล้วนับถือพุทธศาสนาเนี่ยมากที่สุดในโลก นะประมาณถึง 95% นะมีสัญลักษณ์ ในทางศาสนา สถานนะศาสนาวัตถุ นะมีอยู่มากมาย นะครับ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับและผมเรียกว่า5สัญญาณแล้วกันนะสัญญาณ หรือ5สิ่ง นะที่สังเกตเห็นนะครับที่บ่งบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังไม่ใช่พุทธแท้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับนะแล้วก็แต่ละท่านสังเกตเห็นไหมนะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์นะในการมองการพัฒนาตนเองนะแล้วก็เป็นข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการอยู่ร่วมนะในสังคมที่เราเชื่อว่าเป็นพุทธ นะครับแต่ว่า เป็นพุทธในลักษณะนะที่ผิวหรือเปล่า นะที่เปลือกหรือเปล่านะครับยังไม่ใช่เป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนานะครับ ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะแม้เราจะมี ศาสนสถานวัดวารามนะแม้จะมีศาสนาวัตถุนะมีพระพุทธรูปจำนวนมากมาย มีศาสนาบุคคลนะครับนะมีนักบวช นะก็รวมถึงผู้ที่เรียกตนเองว่าพุทธศาสนิกชน นะเรามีมากมาย นะแล้วเราก็มีวัตถุมงคลนะก็ไม่น้อยนะครับ นะมีการสร้างออกมามากมาย นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะต้องบอกว่าเป็นโครงสร้าง นะหรือว่าเราเรียกว่าเป็นผิวนะหรือว่าเป็นเปลือกของพุทธ แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นพุทธแท้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ5สัญญาณนะที่บ่งบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่พุทธแท้ มีอะไรบ้างนะครับจะมาเล่าสู่กันฟังนะในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เท้าความให้เห็น นะถึงเปลือกภายนอกนะครับโครงสร้างที่เรามองเห็นนะทางศาสน สถานนะศาสน วัตถุนะศาสนาพิธีศาสนาบุคคล นะครับสัญญาณแรกก็คือคนไทยเนี่ยนะส่วนใหญ่ยังยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอยู่ อบายมุขก็คือปากทางแห่งความเสื่อมนะครับ นะพวก แอลกอฮอล์สุรานะครับทั้งหลายนะครับเรื่องของการเที่ยวเล่น กลางคืนนะครับสถานบันเทิงต่างๆนะครับเรื่องของผู้หญิงนะเรื่องของ นักเลงหญิงนะนักเลงพนันนะการพนันนี่ก็ไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสัญญาณแรกเลยที่บ่งบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ นะที่ยังเป็น กลุ่มที่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขนะพนัน นะหวยเบอร์เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่พุทธแท้นะครับ นี่คือสัญญาณที่1นะลองมองดูคนข้างๆนะครับมองรอบๆตัวเรา นะว่าส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่นะถ้าใช่นะครับอันนี้คือสัญญาณที่1นะคือยังข้องเกี่ยวกับอบายมุขอยู่ นะพุทธแท้จะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขนะครับ2ก็คือขาดศีล5นะคำว่าศีล5ก็คือข้อควรละเว้น นะก็คือไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนสัตว์รวมถึงมนุษย์นะครับ นะไม่ลักทรัพย์ไม่ขโมยนะไม่ทุจริตคอร์รัปชัน นะทรัพย์ที่ไม่ใช่เป็นของตัวเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ความไม่ประพฤติผิดในกาม นะไม่ไปแย่งชิงนะครับคู่ครองคนอื่นนะหรือว่าไปทำสิ่งที่ผิดศีลนะเรื่องของการเป็นชู้นะเป็นกิ๊กนะคบซ้อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วข้อ4ก็คือเรื่องของการเว้นจากการโกหก นะพูด เรียกว่ากับจริงเป็นเท็จเท็จเป็นจริงแล้วข้อสุดท้ายคือเรื่องของยาเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนไทยส่วนใหญ่ขาดศีล5จริงหรือไม่ถ้าจริงนะคือสัญญาณที่2นะครับ ที่บ่งบอกว่า นะครับ คนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่พุทธแท้ แล้วมาถึงข้อ3นะครับคือมีความเชื่องมงายในไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์แปลว่าอะไรครับไสยศาสตร์ตรงข้ามกับพุทธะนะพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะพุทธะ ก็คือผู้ที่มีศีลห้า นะครับเป็นผู้ที่ห่างจากอบายมุขนะและเป็นผู้ที่ใช้วิชาแห่งพุทธะ ศีลสมาธิปัญญาเป็นผู้ใช้ปัญญาซึ่งตรงข้ามกับไสยศาสตร์คือความงมงาย นะความงมงายนะครับในการทำความชั่วแล้วหวังให้ได้ดี นะความงมงายในการใช้ วัตถุสิ่งของภายนอกนะมาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แต่ว่าขาดซึ่งธรรมะนะศีลธรรมในจิตใจ นะการใช้มนต์ดำ การใช้ของดำสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วมองว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเขาเรียกว่างมงายในไสยศาสตร์ นี่คือสัญญาณที่3ที่ไม่ใช่พุทธแท้นะครับสัญญาณที่4คือขาดฮิริโอตปะ คนที่ไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวในบาปในความชั่วในการทำชั่วเนี่ย นะครับแล้วก็ห้อยพระเครื่องนะ ทำสิ่งต่างๆนะต้องบอกว่า สิ่งเหล่านี้ นะมันไม่ใช่พุทธแท้นะพุทธแท้จะต้องละบาป เราค่อยทำคุณงามความดีนะครับไม่ใช่ทำบาปไปด้วยนะทำความดีไปด้วย คู่กันไปนะคนที่ขาดฮิริโอตปะ ขาดความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมความชั่ว จะเรียกว่าพุทธแท้ไม่ได้นะครับนี่คือสัญญาณที่4นะซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นะครับผมมองเห็นนะ อาจจะบอกว่า ลองมองดูข้างๆตัวเรา นะใน ที่ทำงานที่บ้าน นะครับหรือว่าในสังคมนะครับว่าขาดฮิริโอตปะหรือเปล่า แล้วประการสุดท้ายนะครับก็คือมีความเห็นผิด นะความเห็นผิดก็คือเห็นไม่ตรงนั่นเองนะเห็นกฎแห่งกรรมนะครับไม่ตรงก็เรียกว่าบาปบุญไม่มีผลนะบาปบุญไม่มีนะครับสวรรค์นรกไม่มี นะลักษณะความเห็นผิดแบบเนี้ย นะเรียกว่านี่เรียกว่าโลกียะมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดเกี่ยวกับโลกนะเรื่องของการ ดำเนินชีวิตอะนะทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป นะแล้วประการต่อมาก็คือเรื่องของโลกุตระมิจฉาทิฏฐิ นะเรื่องของ อริยสัจสี่ไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มี นะเพราะฉะนั้นความเห็นผิดทั้งโลกียะ นะครับมิจฉาทิฏฐิแล้วก็โลกุตระมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า นะครับ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่พุทธแท้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นพุทธแท้เนี่ยต้องเป็นพุทธที่ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเลยนะครับ นะก็คือละบาป นะความชั่วไม่ทำเพราะว่ามีหิริโอตปะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรม เว้นห่างจากอบายมุขนะครับแล้วก็รักษาศีลห้าให้ดี แล้วหลังจากนั้นทำบุญนะครับทำบุญก็คือการให้ทานไม่จะเป็นวัตถุทานนะครับวิทยาทานธรรมทานอภัยทานนะครับ ทานและศีล แล้วมาสู่สมาธินะครับสมถภาวนาแล้วก็ปัญญาวิปัสสนาภาวนา นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับท่านที่ต้องการร่วมนะสนับสนุนช่องผมเพื่อส่งเสริมสติปัญญาของผู้คนในสังคมนะครับสามารถร่วมทำได้นะครับที่ชื่อบัญชีนี้และเลขที่บัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ